ถือว่าว่ายก็ถือว่าดีอยู่นะ อ่ะม้วนตัวกลับแล้วลูกพอไป ไปไปกลับมาเร็วกลับมาเร็วกลับมาเร็ว มานี่มาม้วนม้วนมาม้วนมาม้วนมา เก่งนะคะเนี่ย เออ
ไปเบียดมา
กลัวตกน้ำ
มากินนะน่ะ เออ โอเคปีปะ
ปิติปิติ
ปีปะ
โอ้ speed มากเลย ตอนนี้ปิติกี่เดือนแล้วเนี่ย สิบเดือนนี่คือหมาสิบเดือน นี่ต้องผอมบางอย่างนี้นี่นี่เห็นไหมพอโดนน้ำเหลือตัวนิดเดียวเห็นไหมเนี่ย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 
โอ้ยอันนี้ก็อ้วนขึ้นเนี่ย
ไป
เนี่ย
เหนียวเอ้ย
ลูกไปไปเล่นน้ำไป
โดนน้ำเหลือตัวนิดเดียวแล้วเห็นไหมโอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้แฟบลงมาเลย
อ่า
คิดถึงแล้วลูกมีมาทัก ฮะ
ไม่ได้แฟบลงมาเลย
ไปไป
เดี๋ยวต้องดึงสติช้าบางจังหวะจะให้ออกมา
<laughs> ชอบสะบัดน้ำใส่คนเลยอ้วนเนี่ยพี่ปิดรอก่อนลูก
ไม่เป็นไรใช่ไหมเมียวเดี๋ยวเดี๋ยวรักน้องแหละ
ไม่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 
เดี๋ยวรำคาญเดี๋ยวรำคาญ
พอเริ่มเริ่มคุ้นกันแล้วล่ะ
เอาหัวหมาดื้อใช่ไหม
อันนี้ของเมียวนะ
อาเหมียวไปก่อนไป
เมียวมา ส่วนนี้ของพี่ติ
เอาไปตีลงนี้
ปิติมา
ปีไปลงบันไดลูกไปลงบันไดดีๆไม่ได้
ปีปีปี
ปี ปีมาลงทางนี้ลูก
ไอ้เชือกแค่นี้พี่
ปีมาเออ
อย่าชนนะลูกปี
ไป
สวย
คนสวยเกาคาง
สวย อืม
กลับมาปีกลับมา
สวย สบายไหมลูก
สบายไหมชอบไหม
สบายไหมลูก
ปีกลับมานี่ลูกปีกลับมานี่ปีกลับมา
สบายไหมลูกสบายไหมลูก
ปีกลับมา
ได้อย่างนี้แหละน้องงาม
สบายไหมลูกสบายไหมลูก
ปีกลับมา
เมียว
อ่าลงอีกนิดนึงไหมลงอีกนิดนึงไหม
เมียวไหม
ลงไปอีกรอบหนึ่งไปไป
อ่าป่าลงนิดนึงนี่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 ปิ๊บปิ๊บแล้วปิ๊บปิ๊บแล้วปิ๊บปิ๊บแล้วมา อ่า
ปีมานี่ปี
พี่ไปหาพี่เอ็ม
แหมมันจะต้องขึ้นตรงนี้ดูมันดูมัน ดูมัน
มีมาครับ
เก่งเก่งต้องมาขึ้นฝั่งนี้ลูกไม่งั้น
ตรงนี้กว้างตรงนี้กว้างลูกหนูมาขึ้นกว้างๆสิ
ขึ้นไป ไปขึ้นไป ในใจลึกๆก็แอบอยากแย่งมากๆอยู่นะเนี่ย
ลำลานไปหมด
เต็มสระเต็มสระ ไหนเหมียวขึ้นมาดูดิ ว่าผอมเป็นยังไงไหนดูดิ เดี๋ยวหลังโดนน้ำหุ่นเป็นยังไงบ้าง โอ้โหเหลือตัวนิดเดียวจริงๆด้วยเห็นไหม
นี่แล้ว
มา
มาเร็ว